กัปตันนักตบญี่ปุ่นโพสต์ภาพรถรับส่งนักกีฬา งานนี้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยแสดงความคิดเห็นเพียบ สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ หลังจากที่กลายเป็นประเด็นเกี่ยวกับการเป็นเจ้าภาพของประเทศไทย ในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย เอ วี ซี คัพ สองพันยี่สิบสอง ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับ โดยจากที่กรณีอากิฮิโร่ ฟุคัตสึกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นได้โพสต์ภาพความแตกต่างของรถบัสที่ใช้รับส่งของพวกเขานะครับ ในวันแรกที่อยู่ในสภาพดี กับวันที่สองที่อยู่ในสภาพทรุดโทรม ซึ่งก็สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนๆชาวไทย เนื่องจากมองว่าฝ่ายจัดการแข่งขันไม่มีความพร้อมในเรื่องนี้ ซึ่งทำให้สื่อหลายสำนัก มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพื่อหวังให้ทางการฝ่ายจัดการแข่งขัน มีการแก้ไขหรือปรับปรุงรถขนส่งหรือว่ารถรับส่งนักกีฬาที่มีสภาพดีกว่าที่ใช้อยู่ แม้ทางทีมชาติญี่ปุ่นจะไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้แต่อย่างใด แต่แฟนๆส่วนใหญ่ก็มองว่าไม่เหมาะสมที่เราใช้รถสภาพนี้รับส่งนักกีฬา อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้นะครับวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมา นักตบจอมเก๋าวัย สามสิบห้า ปีก็ได้โพสต์ภาพในระหว่างเดินทางไปฝึกซ้อม ซึ่งยังคงเป็นรถคันเดิมที่มีสภาพทรุดโทรมพร้อมกับแคปชั่นว่า สวัสดีตอนเช้า เป็นยังไงกันบ้าง ฉันสบายดี คนสองคนครอบครองพื้นที่ด้านหลังที่กว้างที่สุดบนรถบัส งานนี้ทำเอาแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น และเป็นห่วงบรรดานักกีฬาทีมชาติญี่ปุ่น รวมทั้งขอโทษแทนฝ่ายจัดการแข่งขันในเรื่องนี้กันเพียบ อาทิเช่นนะครับ พวกคุณโอเคใช่ไหม ประเทศไทยร้อนมากๆนะ ขอโทษแทนไทยด้วยครับ ฉันไม่โอเคกับการจัดการแข่งขันที่เอารถบัสคันนี้มารับพวกคุณ และพี่อากิหยุดลงรูปรถบัสได้ไหม หนูอายคน ห้าห้าห้า นะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะครับ ของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยนะครับ สำหรับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ ลงสนามไปแล้ว สอง เกมนะครับ ก็เอาชนะอินเดียไปได้แบบขาดลอย สามต่อศูนย์ เซตนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ วันที่ เก้า สิงหาคม ชนะออสเตรเลีย สามต่อศูนย์ เซต เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่ดราม่าในโลกโซเชียล แล้วก็ในเกี่ยวกับกลุ่มวอลเลย์บอลนะครับ ในขณะนี้นะครับ ก็ขอเอาใจช่วยนะครับ ทีมชาติญี่ปุ่นซึ่งหลายๆคนนะครับ ชาวไทยนะครับ เอฟ ซี ชาวไทยก็ชอบนะครับ ในตัวนักกีฬาของญี่ปุ่นกันหลายคนเลยนะครับ ก็ต้องแต่ว่าวันนี้นะครับ ทีมชาติไทยนะครับ ก็สามารถชนะเอาชนะเกาหลีใต้ได้ สามต่อสอง เซตนะครับ แบบสุดมันเลยนะครับ วันนี้ช่างยอดก็ดูการแข่งขันอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ